สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น ทนายเดชาเปิดใจ หลังคุยกับแม่ ลั่น งานนี้มีการหมิ่นเบื้องสูง ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวโดยระบุว่า ตนนั้นได้คุยกับแม่แตงโมเมื่อกี้ แม่มองว่าทั้งสองคนคือไม่ใช่ทนาย ทั้งนายอัจฉริยะและสสเต้ แม่ไม่ต้องการให้ทั้งสองคนนี้ช่วยเหลืออะไร แม่รู้สึกผิดหวังในตัวอัจฉริยะ แม่กลัวคุณปอจะคิดมากว่าอยู่ดีๆก็ไปฟ้องเขา แม่จะไปแจ้งความคลิปหมิ่นเบื้องสูงในคดีแตงโม โดยทนายเดชานั้นได้คุยกับแม่ทุกวัน แต่ไม่ขอไปเกี่ยวข้องแล้ว ตอนนี้คอยเตือนแม่บอกแม่ว่าจะทำอะไรก็ให้มีสติ มีหลักฐานอะไร ก็อย่าเที่ยวเอาไปฟ้องเขา เดี๋ยวเขาจะฟ้องกลับ ซึ่งถ้าคุณแม่จะทำอะไรก็ให้พี่ชนบทช่วย อย่าไปทำเองโดยพลการ แม่แตงโมเผยว่าอัจฉริยะไม่มีหลักฐานอะไรเลย ขอดูหลายครั้งแล้ว ที่บอกว่าเห็นคนฆ่าแตงโมบนเรือ แม่เหมือนโดนอัดหลอก และทนายชนบทก็ดีกว่าเต้และอัด เพราะทั้งสองคนนั้นไม่ได้เป็นทนายความ และได้แจ้งความสสเต้ที่กองปราบไปแล้ว เรื่องข่มขู่และให้ตรวจสอบจริยธรรม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางปปช. ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ